ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ
เราทำมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะโทรมาจากร้านรัชนีมาการองค่ะ
ครับ
ค่ะขอเรียนสายกับคุณ
คุณเลยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณเลยนะครับ
หึ
โอ๊ยโอ๊ย ชื่อลูกค้าก็ไม่พร้อมเอาใหม่เร็วๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันมาลีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันโทรมาจากร้านรัชนี
Okay.
ครับ
มาการองค่ะ
ครับ
ค่ะจะขอเรียนสายกับคุณสายหยุดค่ะ
กำลังพูดอยู่ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าสะดวกเรียนสายไหมคะ
สะดวกครับ
ค่ะขนมที่สั่งได้แล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปรับขนมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าลูกค้าจะโทรเข้ามาล่ะจะทำยังไง
ว่าไงแก แกเห็นคนนั้นป้าที่มาพร้อมกับตากล้องอ่ะแซ่บมาก แกว่าเป็นไงวะคนนั้นอ่ะ สเป
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะดิฉันมาลีจากร้านรัชนีมาการองค่ะ
คแกเหรอใช่ฉัน ว่ามันก็โอเคเว้ย
สายหยุดครับผมสายหยุดครับ
แกเป็นไง
ขอคุณสายหยุดเหรอคะจะ
แกจะซื้ออะไรไปให้พี่เขาปะวะ
ใช่ครับ
เข้ามารับขนมเหรอคะ
ฉันว่าฉันจะซื้อขนมไปให้พี่เขาว่า
ครับ
ค่ะขอรหัสสินค้าด้วย
แกว่าไงวะ
ได้
ค่ะ
หูแกหุ่นนี้แบบล่ำมาก
ครับ CA0 ครับ
CK ใช่ไหมคะ
อ่ะ เห็นแล้วแบบแกโอเคใช่ไหมถ้าฉันจะขออ่ะ
เฮ้ยหุบปากดิ
เฮ้ยแกเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลคุณสายหยุดคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ๊ยก็เป็นซะอย่างเงี้ยใครจะไปอยู่ละน้องเอาอย่างนี้ไหมครับ
แกของเมาต่อเว้ย คือตอนนั้นที่แกพูดถึงค้างไว้ที่ว่าผู้ชายเสื้อแดงใช่ปะไอ้เพื่อนตากล้องอะเฮ้ยฉันว่าตากล้องก็เด็ดเว้ยแก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะดิฉันมาลีจากร้านรัชนีมาการองค่ะ
แกรู้ไหมเขาทำยังไงเขาใส่แหวนทองด้วยนะเว้ยแก
สวัสดีครับ
เด็ดมากแก แกอยากได้ผู้ชายรวยไม่ใช่หรอ
ค่ะคุณสายหยุดใช่ไหมคะ
ใช่
เฮ้ย
จะเข้ามา
ครับ
ฉันไม่รู้อ่ะมันใส่
รับขนมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขับรถอะไรมาวะ
ค่ะขอทราบรหัสสินค้าหน่อยค่ะ
ฮะ แกเห็นว่าขับรถสามล้อเฮ้ยแต่ฉันว่าไม่ใช่
C012 ครับ
เคเหรอคะ
เว้ยฉันว่าเห็นขับรถสปอร์ต
C012 ครับ ครับ ใช่ครับ
สักครู่นะคะ
สองประตูเปิดประทุนจริงๆเว้ย เออเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
ค่ะคุณสายหยุดค่ะ ค่ะรหัสสินค้าอะไรนะคะ
C012 ครับ
CA012 นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณสายหยุดจะเข้ามาทานที่ร้านเลยหรือเปล่าคะ
เข้าไปทานที่ร้านเลยครับ อีกประมาณ15 นาทีครับ
ค่ะ15นาทีนะคะไม่ทราบว่าคุณสายหยุดมากี่ท่านคะ
2 คนครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวทางร้านจะจัดเตรียมสถานที่ให้นะคะ
ครับ
ค่ะร้านรัชนีมาการองยินดีให้บริการค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เห็นไหมแค่นิ้วลูกค้าก็ประทับใจตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าแล้วแต่เอ๊ะถ้าเจอกันตัวต่อตัวจะเอายังไง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้อนไหมคะสั่งน้ำอะไรดีเย็นๆร้อนเนาะนั่งตรงนี้ก่อนได้นะคะ
โอ๊ยแบบนี้ก็เกินไปเอาแบบพอดีพอดีได้หรือเปล่ากระตือรือร้นนี่ก็ใช่ดูแลลูกค้านี่ก็รู้ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยเอาแบบพอดีพอดีได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะร้านรัชนีมาการองยินดีต้อนรับนะคะเชิญได้เลยค่ะ ไม่ทราบว่ามากันกี่ท่านนะคะ
ร้านนี้มีอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
ก็มีมาการองเป็นตัวแนะนำของร้านนะคะ
อืม
ก็จะมีรสชาเขียวช็อกโกแลตวานิลาราสเบอร์รี่แล้วก็
แล้วนี่รสชาติเป็นไงจ๊ะ
อ๋ออันนี้จะออกแนวหวานๆนิดนึงค่ะ
พี่ก็หวานนะจ๊ะลองชิมพี่ไหม
ลูกค้าจะเป็นยังไงเราก็ต้องยิ้มเข้าไว้เออเอออย่างนั้นแหละและระหว่างที่พูดต้องมีการโต้ตอบกับลูกค้าและอย่าลืมสบสายตากับลูกค้าเขาจะได้รู้ไงว่าเราฟังเขาอยู่
คุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
เอานี้ดีกว่า หึเอานี้แล้วกัน นี่แล้วกัน อันนี้ดีกว่า พี่ไม่เอาละกินมาหลังแล้วกัน
เฮ้ยทำงี้ได้ไงกลับมาก่อนเพราะในอนาคตเขาอาจจะเป็นลูกค้าประจำร้านเราก็ได้และทำให้เขากลับมาอีกและติดต่อเราได้เป็นดีที่สุดเข้าใจหรือเปล่า
ยินดีให้บริการค่ะ นี่นำบัตรของร้านและเบอร์โทรติดต่อ สามารถโทรมาจองโต๊ะและสั่งขนมไว้ล่วงหน้าได้ค่ะ
ครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ที่ร้านรัชนีมาการองยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ
โอเคเก๋กูดเลิศเลอ perfect และถ้าลูกค้าจะสั่งอาหารจะทำยังไงเปลี่ยนมาดูพนักงานผู้ชายบ้างสิ
เออ ดูอะครับเมนู เออฮัลโหลแกว่าไง เออเออเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน
น้องครับพี่ขอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเออแก เออได้โอเคโอเคโอเคเออเจอกันวันนี้
โทษนะครับน้องพี่ขอสั่ง
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงเออโอเคโอเคเจอกันเนาะ
โอ๊ยทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
นี่เมนูอาหารครับ จะรับอะไรดีครับ
ขอเค้กช็อกโกแลตกับชาเขียวเย็นแล้วกันครับ
ครับ
เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับ ขอทวนรายการอาหารที่สั่งนะครับมีชาเขียวเย็นนะครับกับ
ครับผม
เค้กช็อกโกแลตนะครับ
ครับ
อาหารที่คุณลูกค้าสั่งจะพร้อมเสิร์ฟในอีก5นาทีนะครับรบกวนลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
พอยังชั่วหน่อยแล้วถ้าเจอลูกค้าเรื่องมากเอาแต่ใจแล้วจะทำยังไง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า นี่เมนูอาหารครับ
น้องครับโทษนะครับนี่เปิดแอร์ยังอะครับ
อ๋อเดี๋ยวทางร้านจะเช็คดูให้นะครับ จะรับเป็นเครื่องดื่มอะไรเย็นๆทานก่อนไหมครับ
เอาอะไรก็เอามาเหอะ
อ๋อ แล้วคุณลูกค้าจะรับเป็นขนมเค้กทานด้วยไหมครับ
เออบอกว่าเอาอะไรก็เอามาเหอะฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
เปิดแอร์ยังวะ อาหารเมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย
ครับได้แล้วครับคุณลูกค้า
โทษนะครับ เค้กส้มชิ้นเล็กแค่เนี้ยคิดว่าผมจะกินอิ่มปะไปเอามาเพิ่มได้ปะครับ
ครับ ครับขอโทษนะครับเดี๋ยวจะนำมาเสิร์ฟเพิ่มนะครับ
ร้อนก็ร้อน
ได้แล้วครับลูกค้าเค้กอีกหนึ่งชิ้นนะครับ และนี่เย็นๆนะครับเป็นสิทธิบริการพิเศษของทางร้านนะครับเพื่อตอบแทนที่ให้ทำให้ลูกค้ารอนานนะครับผม คุณลูกค้าอย่าลืมส่งฝาเพื่อลุ้นชิงโชคนะครับ
นี่คุณเป็นผมตลกเหรอทำไมผมต้องส่งฝาไร้สาระอะไรนี่ด้วย
ขอโทษนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต
ไม่ต้อง คุณรู้ปะ ผมไปมาตั้งหลายร้านอะ ไม่มีใครเสิร์ฟเย็นๆให้ผมเลยอะ ผมว่าร้านเนี้ยบริการดีมากเลยนะ ผมขอจับมือน้องหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย ครับผม
งั้นผมขอถ่ายรูปคู่น้องเย็นๆได้ไหมครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ครับครับยินดีให้บริการเสมอนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ฮ่าใจหายหมดเกือบแล้วไหมล่ะทำดีมากปรบมือ
น้องคะเก็บตังค์ด้วยค่ะ
ครับสักครู่นะครับ
น้องคะเก็บตังค์ด้วยค่ะ
ครับผม หุยจะเลือกใครก่อนดีนะ ใครจะให้ทิปเยอะกว่ากันนะแต่งตัวดีอย่างเงี้ยต้องให้ทิปเยอะแน่เลยลูกค้าครับ201 บาทครับผม
อ่ะไม่ต้องทอนที่เหลือกระติบ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้ก็ผิดเราต้องให้เกียรติกับลูกค้ามาแบ่งแยกจากการแต่งตัวของลูกค้าไม่ได้เราต้องทำให้ลูกค้าทุกคนเป็นคนพิเศษสำหรับเรา
น้องเร็วๆหน่อยพี่รีบ
อ่ารอสักครู่นะครับคุณลูกค้า ของคุณลูกค้า120 บาทครับ
ค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ที่ราชนีมาการองนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงความแตกต่างระหว่างการแต่งตัวของลูกค้า รู้แล้วใช่ไหมคนเรามันไม่เหมือนกัน นี่แหละครับชีวิตของผม
เดี๋ยวผู้จัดการเดี๋ยวก่อน ผมขอพูดบ้าง ไปได้แล้ว ครับนี่แหละครับชีวิตของพวกเราทำงานบริการเจอลูกค้าหลายรูปแบบ เราไม่สามารถเลือกลูกค้าได้หรอกครับ เราทำงานด้านบริการต้องให้ใจกับงานบริการด้วย ลูกค้าก็เหมือนคนพิเศษสำหรับเรา เพราะเราถือว่าลูกค้าคือบุคคลสำคัญ
ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ครูออสอน Service Mind ฉันท่องจำไว้ขึ้นใจเรื่อยมา ข้อดีนั้นมีทมไปก็ Service Mind จำง่ายจริงนะ S smile รอยยิ้มเป็นสิ่งมีค่า Enthusiasm นั่นนะอย่าอ่านมันผิดแล้วกัน ถามจริงๆ Enthusiasm แปลว่าอะไร คือความเอาใจใส่ลูกค้า ฉันอยากรู้ responsiveness นั่นนะ จะเรียกมันว่าอะไร ก็ความรับผิดชอบนั่นไง value จะบอกให้บริการอย่างมีคุณค่า บริการอย่างประทับใจ impression นั่นไงลูกค้าพอใจ courtesy ชื่อเท่จะตายก็บริการนั่นไงสุภาพอ่อนโยน Endurance นั้นดีเหลือเกิน ทุกคนเอิญความอดทน เธอนั้นต้องจำ Service Mind ให้ได้อย่างฉัน Make believe มีความเชื่อกัน Insist คือการยืนยันบริการลูกค้า Necessitate การให้ความสำคัญ Devote นั้นเป็นข้อสุดท้าย อุทิศตนไง จำจำให้ดีดีจำจำให้ดีดี